ราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนโดยราคาวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไประดับ 2,332 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บวกขึ้นมาเกือบ 30 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความผันผวนวุ่นวายในฝั่งยุโรปโดยเฉพาะผลการเลือกตั้งในฝั่งฝรั่งเศสที่ทำให้เสถียรภาพทางการเมืองในฝรั่งเศสเนี่ยมีการสั่นคลอนนะครับภาพสัญญาณดังกล่าวทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงกระตุ้นหรือแรงหนุนให้มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้นะครับทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากประธานเฟดชิคาโกออสตินกูบี้นะครับมีการออกมาแสดงความเห็นถึงความพึงพอใจต่อแนวโน้มภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อของสหรัฐที่ เพียงพอที่จะให้เฟดสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในอนาคตนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณกรูฟบี้ยังบอกว่าอยากจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจในระดับดังกล่าวต่อไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ย แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนมีความหวังมากขึ้นนะครับว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งสหรัฐมีแนวโน้มที่อาจจะชะลอตัวลงหรือลดระดับลงในอนาคตหากภาพเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงและเศรษฐกิจไม่ได้มีการเติบโตร้อนแรงมากนะครับปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการ rebound หรือมีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำนักลงทุนนะครับจับตาดูแนวโน้มหรือภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในระยะถัดไปเพื่อใช้ประเมินนะครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะมีสัญญาณ เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เฟดมีการตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าหากภาพดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับตลาดยังลุ้นว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังมีโอกาสชะลอตัวลงหรือมีโอกาสปรับตัวลงถึง2ครั้งสำหรับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำได้ค่อนข้างดีครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยปรับตัวขึ้นมาด้วยเหตุผลจากสถานการณ์การเมืองในฝรั่งเศสที่มีความวุ่นวายมากขึ้นนะครับเราจะเห็นผลการเลือกตั้งของพรรคขวาจัดมีการเข้ามาครองชัยชนะในส่วนของผลการเลือกตั้งนะครับทำให้เสถียรภาพทางการเมืองในฝรั่งเศสเริ่มมีการสั่นคลอนนักลงทุนเนี่ยเลยเลือกที่จะเข้ามาถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับในส่วนของตัวราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มขึ้นจากการที่นักลงทุนเนี่ยมีสัญญาณหรือมีภาพของการคาดการณ์ครับว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยได้ถึง 2 ครั้งในปีนี้นะครับหลังจากประธานเฟดชิคาโกคุณออสตินกรูบี้มีการออกมาแสดงความพอใจต่อภาวะเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงและการเปิดเผยรายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้มีสัญญาณของความร้อนแรงมากนักปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามากระตุ้นหรือหนุนให้ทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้หลังจาก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำล้วนแล้วแต่ปิดตลาดในแดนลบทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ยังมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับหลังจากจีนมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ยังคงย่ำแย่นะครับโดยเฉพาะตลาดภาคอสังหาริมทรัพย์ทางนี้เนี่ยสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนมีการออกมารายงานราคาบ้านปรับตัวลงในเดือนพฤษภาคมและก็เป็นการร่วงลง 11 เดือนติดต่อกันนะครับทางนี้ภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนยังคงเผชิญกับภาวะภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงย่ำแย่และยังไม่ได้มีสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าธนาคารกลางจีนมีการประกาศในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะครับพบว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลาง MLF ระยะ 1 ปีนะครับจีนยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ 2.50% ตามเดิมนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนมีการประเมินนะครับว่าจีนเองยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการเสริมสภาพคล่องหรืออัดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนยังมองโมเมนตัมหรือภาพเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ยังคงมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักและแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่ย่ำแย่นะครับเป็นหนึ่งปัจจัยที่กดดันเงินหยวนของจีนให้มีภาพในเชิงลบกดดันเศรษฐกิจจีนที่ยังคงมีมุมมองหรือภาพในเชิงลบนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความหวังหรือการคาดการณ์ว่าแนวโน้มแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนอาจจะชะลอตัวลงรวมทั้งภาพของเงินหยวนที่มีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อตามภาพเศรษฐกิจนะครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นหรือหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ให้มีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือชะลอการปรับตัวขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำนะครับอาจจะต้องจับตาดูว่าทองคำจะสามารถ break out หรือผ่านในส่วนของแนวต้านในโซน 2,341 2,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้หรือเปล่า เพราะหากการฟื้นตัวขึ้นหรือการเด้งกลับของตัวราคาทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัดไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามา support หรือกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำทั้งนี้หากดูภาพการเคลื่อนไหวของทองคำในทางเทคนิคนะครับเรายังพบว่าภาพของราคาทองคำเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งตัวในภาพของทิศทาง sideway down หรือเป็นการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆซึมตัวลงหรือค่อยๆอ่อนตัวลงนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยยังคงทำให้ราคาทองคำอาจจะมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงมาได้อีกครั้งหนึ่งครับดังนั้นใครที่มีการถือครองทองคำเอาไว้นะครับแนะนำแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านดังกล่าวนะครับหากคิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ 40,750 41,100 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้ายังไม่สามารถ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำแนวรับย่อยสำหรับใครที่ขายเอาไว้และอยากจะซื้อคืนให้แนวรับ 2,306 เหรียญ 2,295 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นทองคำทิ้งตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับในช่วงวันพฤหัสบดีลงมาชน 2,295 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากนั้นวันศุกร์ก็เห็นการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาได้นะครับดังนั้นถ้าทองคำวนกลับลงมาอีกครั้งแล้วไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาในช่วงสั้นได้ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาเกิดหลุด 2,295 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับมีแนวรับสำคัญในโซน 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าราคาเกิดหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวลงไปแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำจะเป็นลบมากยิ่งขึ้นการถือสถานะขายสามารถถือได้ต่อหรือการเข้าซื้อทองคำอาจจะต้องชะลอออกไปก่อนนะครับแต่ถ้าไม่หลุด 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมนะครับเรายังมองว่าภาพของทองคำในระยะกลางยังมีแนวโน้มหรือภาพที่ยังคงเป็นบวกอาจจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาทองคำได้ค่อนข้างดีครับดังนั้นการเข้าซื้ออาจจะรอการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำตามแนวรับต่างๆนะครับเน้นเป็นลักษณะของการซื้อเล่นสั้นก่อนถ้าราคาทองคำมีลักษณะของการซึมตัวหรืออ่อนตัวลงมาเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นปัจจัยที่กลับมาส่งผลเชิงบวกหรือกระตุ้นแรงซื้อทองคำอย่างแข็งแกร่งมากนักนะครับในโซนแนวรับแรกเนี่ย 2,306 เหรียญ 2,295 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยประมาณ 40,050 บาทถึงระดับ 39,950 บาทต่อบาททองคำนะครับช่วงนี้นะครับค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้ๆกับระดับ 36 บาท 73 สตางค์ก็เลยทำให้ทองคำแท่ง 96.5% ของไทยเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับขณะที่ทองไทยอีกหนึ่งแนวรับสำคัญบริเวณ 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยคิดเป็นทองไทย 39,650 บาทต่อบาททองคำระดับดังกล่าวเนี่ยนักลงทุนในระยะกลางยังสามารถเข้าเก็บหรือทยอยเก็บสะสมเพิ่มเติมได้นะครับก็มองว่าเป็นแนวรับที่น่าจะมีความแข็งแกร่งมากพอเหตุผลที่ค่าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือขยับขึ้นมาจนเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของตัวทองไทยในช่วงนี้นะครับก็น่าจะมาจากสถานการณ์การเมืองในประเทศในสัปดาห์นี้เนี่ยที่มีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการเมืองไทยที่มีความเสี่ยงหรือไร้เสถียรภาพในช่วงนี้นะครับยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทของไทยมีโอกาสอ่อนค่าหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้ในช่วงสั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่าบาทของไทยอาจจะขยับหรืออ่อนค่าได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงส่งสัญญาณเกี่ยวกับการตรึงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ไม่ได้มีสัญญาณของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเหมือนกับหลายฝ่ายคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับดังนั้นเนี่ยค่าเงินบาทของไทยก็อาจจะมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือมีการขยับขึ้นได้ไม่ไกลนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลบวกต่อทองในประเทศในระยะสั้นเท่านั้นครับ นอกจากนี้ยังอยากจะให้จับตาดูการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับอย่างเช่นคืนนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตจากเฟดนิวยอร์กนะครับมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขจะติดลบน้อยลงแล้วก็จะเป็นในปัจจัยลบกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำในส่วนของคืนนี้นะครับประมาณเที่ยงคืนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เฟดออกมากล่าวสุนทรพจน์หรือการแสดงความเห็นต่อมุมมองภาวะโดยรวมเศรษฐกิจและการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดว่ามีความสอดคล้องหรือมีความแตกต่างกับเจ้าหน้าที่เฟดท่านก่อนหน้าที่ออกมาแสดงความเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าหากมีมุมมองสอดคล้องเป็นในทิศทางเดียวกันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำมากนักแต่ถ้ามีแนวโน้มหรือมุมมองต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่แตกต่างไปจากช่วงที่ผ่านมาเรายังมองว่าปัจจัยหรือแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะถัดๆไปได้เหมือนกันครับช่วงนี้นะครับ YLG Bullion and Future เนี่ยยังคงมีโปรแกรม Trading View ให้ลูกค้าสามารถดูกราฟราคาแล้วก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะ Go Inter ไปลงทุนในตลาด CME แล้วก็ใช้โปรแกรม Trading View ในการส่งคำสั่งซื้อขายด้วยก็สามารถติดต่อมาที่ YLG Bullion and Future ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ